สวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องแม่เจก็มี ตัวเลขสวยๆมาเสริมให้ท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ เอามาให้ดูเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาและรับชมและรับฟังนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางของเซียนซาอุนะคะแล้วก็เจ้จินดาแอดเมษาแอดวิแอดกิจนะคะหลายสำนักเลยนะคะท่านผู้ชม ก่อนจะไปรับชมแนวทางทางช่องก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่เจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ไปติดตามกันเลยนะคะผลงานชุดแรกนะคะ มาเริ่มต้นที่แนวทาง ชุดนี้นะคะงวดวันที่สิบหกเดือนสาม หกสี่นะคะรัฐบาลเด้อค่ะ สามตัวนะคะ หกสี่เก้า หกสี่ สี่เก้าและหกเก้านะคะชอบจัด ขัดผ่านนะจ๊ะ มาต่อกันที่ชุดนี้นะคะท่านผู้ชมวันที่สิบหกเดือนสาม หกสี่นะคะอันนี้ของปู่สารคามนะคะสามตัวนะคะ สี่สี่หก แปดหกหนึ่ง สองตัวนะคะห้าหนึ่ง สามศูนย์และสามหนึ่งนะคะ ระวังเบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดนะคะขอบคุณแนวทางนะคะ มาตามต่อที่หนุ่มอุบลนะคะท่านผู้ชมสิบหกมีคหกสี่นะคะ สามตัวบนนะคะ สองหกศูนย์ สี่หกศูนย์ ห้าหกศูนย์ สามหกศูนย์และเจ็ดหกศูนย์นะคะมาดูที่เลขล่างนะคะ วิ่งที่แปดนะคะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่และแปดห้านะคะ มาต่อกันที่ชุดนี้เลยนะคะท่านผู้ชม ของเจ๊จินดานะคะแห่งวัดกุดแห่นะคะ สี่สี่หก สองตัวสี่หก หกหก ล่างเจ็ดหกนะคะ ขอบคุณแนวทางนะคะ มาต่อกันที่เซียนซาอุนะคะท่านผู้ชมสิบหกเดือนสาม หกสี่นะคะ เลขเด่นนะคะแปดหนึ่งสี่เลขวิ่งนะคะห้าสี่บนล่างนะคะสามตัวบนหกศูนย์สี่ ห้าสี่หนึ่ง หกสี่หกและ สามสี่หนึ่งนะคะสองตัวบนนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่งและสี่สามนะคะ ดูที่สองตัวล่างนะคะเลขเด่นของเขาอยู่ที่เก้า สี่ ห้า ศูนย์และหกหนึ่งนะคะสองตัวล่างจับคู่เก้าศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ล่างนะคะเก้าหนึ่ง สี่หนึ่งและห้าหนึ่งฟันธงที่เก้าหก สี่หกและห้าหกนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมจดและแคปหน้าจอไว้นะคะจะได้ไม่พลาดตัวเลขสวยๆมาต่อกันที่แนวทางของแอดวินะคะรัฐบาลไทยสิบหกเดือนสาม หกสี่นะคะเด่นบนสี่รองเก้าและสามนะคะคู่โต๊ดบน สี่เก้า สี่ห้า เก้าศูนย์ และสามหนึ่งนะคะ เด่นล่างนะคะหก รองที่สี่และสองนะคะ คู่ล่างนะคะ หกสี่ หกสอง สี่สอง และหกศูนย์นะคะ ดับบนที่แปดนะคะ เลขก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ละสำนักนะคะ ดูและพิจารณานะคะท่านผู้ชม มาต่อกันที่ชุดนี้นะคะ สิบหก เดือนสาม หกสี่ นะคะ สามตัวบน สี่หกสอง หนึ่งสองหก สองตัวที่หกสองและสองหกนะคะ สองตัวล่างนะคะ แปดหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม มาต่อกันที่ของแอดเมษานะคะ สิบหก เดือนสาม หกสี่ นะคะ สามตัว เก้าศูนย์หก สามหกเก้า สามศูนย์เก้า และสามศูนย์หกนะคะ มาดูที่ชุดสองตัวนะคะ ศูนย์หก ศูนย์ห้า และสี่หนึ่งนะคะ มาต่อกันที่ชุดเต็มล่างนะคะ ขวัญใจมหาชนของแอดกริชนะคะ สองตัวนะคะ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่สี่ สี่แปด หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า และเก้าแปดนะคะ อย่าลืมจดและแคปหน้าจอไว้นะคะ ท่านผู้ชม มาต่อที่ชุดนี้นะคะ ท่านผู้ชม เป็นของปลอมนะคะ แม่เจก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แม่เจไปเจอมาก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ สี่หก เจ็ดหก และเจ็ดสี่นะคะ บนล่างนะคะ ลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ เขาบอกว่าเป็นของปลอมนะคะ แต่ของจริงแม่เจก็อ่านให้ดูไปแล้วนะคะ สี่หนึ่ง สี่สาม และสี่แปดนะคะ โปรดพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชม มาต่อกันที่ของแอดกริชนะคะ ดูชุดเต็มไปแล้วนะคะ มาดูที่สองตัวบนนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง สองหก สองแปด สองเก้า สามหก สามเก้า สี่หก สี่แปด และหกแปดนะคะ มาดูอีกชุดนะคะ สูตรบนและล่างนะคะ ที่เขาคัดมาให้แล้วนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง และสามสามนะคะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง และสองสามนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ท่านผู้ชมเขาเข้าบนและล่างเลยนะคะ แม่เจก็เลยนำมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูนะคะ ขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์เลยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แม่เจก็นำมาแบ่งปันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชม โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณานะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟัง ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ